Toma vai bobicatizada.
แข่งขนวยคงรวยคงถวยแทน มวยลือล้นมัดเป็นฟอยขจอยบักเศร้าเขาไม่รับรักร้องไห้แมคคาเรเล่แมคคาเรล่าหมดชิมแปนซี่นี่บิกินี่
กุ้ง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 ตำบักหุ่งไม่ใส่ปูปลาร้า
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน หากเจอมันจงยื่นปลาร้าให้ แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณ หากคุณไม่มีก็จงวิ่ง
ติบตะลิบติบข้าว ติบติบตะลิบติบข้าว ถ้าเราเอามือไปจกข้าวเหนียวแล้วลืมเอามือเราออกมา แล้วลืมปิดฝามันไว้ มันจะไล่ล่างับกินเราทันที
กระปิกะปิกุ้งก่อนอื่นหันมองดูป้ายชื่อร้านสักร้านครึ่งก่อน มาแล้วเอาพริกมาจ้ำกะปิหุย อร่อยมาก ไปไหนอย่าลืมถือกระปิกะปิกุ้ง
ปลาตะลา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 น้ำปลา ปลาแก่ก็ยังไม่เป็น แก่แล้วยังเอาข้าวมาทำเป็นน้ำปลา ถ้าใครกำลังกินน้ำปลาอยู่ลองดมดูนะ ระวังกลิ่นแกจะติดตัวพวกเอง ฮ่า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 
หมูกระทะมะปะทะสวะ ใครทานหมูกระทะอยู่ อย่าให้เนื้อไหม้อย่าให้ไฟดับ ถ้าเนื้อในเตาไหม้หรือไฟในเตาดับ มันจะคว่ำหม้อใส่มือเราทันที และจะกลายร่างเป็นหมูกระทะมะปะทะสวะ
หมอนทองศอกคมลมพัดตึ้ง อสุรกายผลไม้จากสวนเมืองจันทร์เกิดจากทุเรียนหมอนทองลูกใหญ่ที่หล่นจากต้น แล้วกลิ้งเข้าไปในค่ายมวย มันซึมซับศิลปะการต่อสู้เหงื่อใครและเสียงเชียร์จนกลายร่างเป็นทุเรียน มีแขนมีขาและนวมหนาม มันเดินหาเรื่องท้าคนชกมวยไปทั่ว แม้แต่เด็กคนชราและหมาป่วยก็ไม่มีเว้น ถ้าใครปฏิเสธจะโดนมันใช้หนามต่อย มันมีกลิ่นตัวแรงมากเวลาเหนื่อย วิธีรอดจงยื่นมังคุดให้มัน มังคุดคือราชินีผลไม้ เมื่อเจอราชาอย่างทุเรียน มันจะเกิดอาการแพ้ทางแล้วสงบ
กระตากกระตากกระตากไอ้แกงวอลอลเอ็กอีเอ็กเอเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์เกาะขายหัวรอกเกิดจากไก่ถอนขนลนไฟหากพบเจอให้คุณยื่นไก่ย่างไม่ไหม้ถ้าหากคุณมีแต่ไก่ย่างไม่ไหม้ให้คุณรีบหนีจากเกาะ
X X E X ย่างย่างเป็นปิ้งไก่ที่เคยเป็นปิ้งไก่ที่จะสุดแสนธรรมดา แต่ในวันนั้นเองที่เจ้าของคนขายปิ้งไก่ตัวนี้ คิดหวังแต่จะขายปิ้งไก่ โดยไม่สนพายุฝนฟ้าคะนอง ทันใดนั้นได้มีฟ้าผ่าลงมาที่ปิ้งไก่ของเขา และได้มีพลังงานบางอย่างทำให้ไก่ย่างตัวนี้ได้รับชีวิต และพละกำลังอันมหาศาล จึงถือกำเนิดเป็น X X E X ย่างย่าง มันสาบานว่าจะแก้แค้นให้กับเหล่าพี่น้องไก่ของมัน ทั้งยังมีชีวิตและกลายเป็นปิ้งไก่ คนเล่าขานกันว่าอย่าขายปิ้งไก่หลังตีสอง เพราะอาจจะเจอมันได้
พระเอกยง ขุนควันคลั่ง เผาแล้วหนี จอมโจรบั้งไฟ เมื่อก่อนมันเคยเป็นพระ แล้วโกงเงินทำบุญบั้งไฟ หลังจากนั้นหันสู่ด้านมืด ออกปล้นทุกหมู่บ้าน ทุกที่ที่ไปมันจะเผาให้สิ้น มันคือภัยพิบัติระดับหมอลำ วันหนึ่งมีคนตะโกนว่า แข่งขนวยคงรวยคงทวยแทนช่วยด้วย ฮีโร่ไอ้หนุ่มกรอกแคนก็โผล่มาช่วยทันที ทั้งสองเผชิญหน้ากัน พระเอกยงเปิดก่อน ยิงบั้งไฟใส่ แข่งขนวยคงรวยคงทวยแทน แข่งขนวยคงรวยคงทวยแทน ใช้วิชารำซิ่ง เสริงไร่รำหลบกระสุนจากบั้งไฟได้หมด แล้วใช้ท่า แคนย้อนสะท้อนกลับยิงลูกไฟออกจากลำแคน โดนไอ้พระเอกยงเต็มๆ พระเอกยงแพ้ราบคาบ พระเอกยงนอนแผ่แน่นิ่ง แข่งขนวยคงรวยคงทวยแทน จับพระเอกยงขึ้นรถซาเล้งดัดแปลงอารุธสงครามครบมือไปส่งเจ้าหน้าที่ตะกรวดต่อไป แข่งขนวยคงรวยคงทวยแทนพูดประโยคสุดท้ายก่อนจะส่งพระเอกยงเข้าคุก เจ้าเผาได้แค่บ้านเรือระ แต่เผาใจของชาวปลาราซิตี้ไม่ได้หรอก
อสุจิอสุจิอสุจิปูดปีดข้างลอตเตอรี่เต็มแม็กป้าใครที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่กูที่หนึ่งแน่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าล้อเลยจ๋าล้อโหดเลยจ้าพูดปีดปีดปูหู
ปลากระป๋องท่องอวกาศ พิฆาตดาวเคราะห์น้อย เรื่องเล่าว่าเกิดจากนักวิทยาศาสตร์สตีเฟืองที่พยายามจะทดลองส่งเสบียงอาหารปลากระป๋องขึ้นไปพร้อมกับจรวดเพื่อไปสำรวจอวกาศ แต่เกิดความผิดพลาดระหว่างอยู่บนอวกาศทำให้ปลากระป๋องเกิดการอาบรังสีคอสมิกจนกลายร่าง มันสามารถควบคุมกระป๋องของตัวเองให้บินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง และมีภารกิจหลักคือการพิทักษ์โลกจากดาวเคราะห์น้อย ด้วยการพุ่งชนแล้วแตกกระจายเป็นซอสมะเขือเทศเคลือบดาวเคราะห์
ไก่กระงอยคงกรอยคงกรุบกรอยแกบแซบแซบแท้ นักวิทยาไก่ทอดจากอำเภอพิบูลแซบสถานฟ้า ที่ค้นพบพลังงานสะโพกชุบแป้งทอดโดยบังเอิญ ขณะกำลังสวดมนต์อยู่หน้าเตาแก๊สผสมน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ หลังจากนั้นเขาได้ประดิษฐ์ชุดเกราะสะโพกซิ่งแซบไซที่ใช้พลังงานความหิวล้วนๆเป็นแหล่งขับเคลื่อน เกิดเป็นฮีโร่ในตำนานนามว่าไอ้หนุ่มสะโพกกรอบผู้ใดกำลังหิวระดับสติแตกให้ตะโกนว่าไก่กระงอยคงกรอยคงกรุบกรอยแกบแซบแซบแท้แล้วทุบกระทะสามทีฮีโร่ไอ้หนุ่มสะโพกกรอบจะขี่ไก่บินฟาดฟันความหิว
คางคกลาบเป็ดเผ็ดสะเดิดอีกหนึ่งอสูรกายร้ายกาจจากแดนอีสานที่ต้องระวังเกิดจากคางคกที่แอบกินลาบเป็ดเผ็ดจัดจ้านที่คนเซ่นไหว้ไว้ข้างตู้คาราโอเกะเก่าๆแล้วดันเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่ตู้คาราโอเกะ พลังงานเพลงลูกทุ่งยุคเก่า ผสมกับความเผ็ดร้อนของลาบเป็ดหลอมรวมกับวิญญาณคางคกตะกละ กลายเป็นปีศาจคางคกสุดสะเดิดมันมักจะปรากฏตัวในคืนฝนตกส่งเสียงร้องเป็นเพลงคาราโอเกะเพี้ยนเพี้ยนๆและพ่นยางคางคกที่มีกลิ่นลาบเป็ดรุนแรงใส่ผู้คน ขาวม้ามวยควงโรยคงกระพันอีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่พันข้าวเหนียว ผู้มากับพลังแห่งผ้าไทยและหัวใจนักสู้ เขาคือสหายรักของแคนขนวยคงทวยแทน ทั้งสองเคยร่วมมือกัน ปราบกระปอมยักษ์ที่เกือบบุกถล่มภาคอีสานมาแล้ว เบื้องหน้า เขาคือนักศึกษาหนุ่มไฟแรง แต่เบื้องหลังคือยอดมนุษย์ที่ปฏิบัติการอย่างลับๆ ด้วยขลุ่ยประจำกาย เขาสามารถเป่าเพลงหมอลำรัวๆ จนศัตรูต้องลุกขึ้นเต้นโดยไม่รู้ตัว และท่าไม้ตายของเขาคือขลุ่ยขนบขบคำรวย เพลงหมอลำของเขาไม่ได้มีไว้ฟังอย่างเดียว แต่
มาหมามาลามาม่า ควรมีติดบ้านเอาไว้ ทำง่ายกินได้ตลอดเวลา อย่าลืมซื้อนะ มามามาลามาม่า
ข้าวซอยสอยดาว สิ่งมีชีวิตประหลาดที่เชื่อว่าวิวัฒนาการมาจากน้ำแกงข้าวซอย ที่ถูกทิ้งไว้ในหม้อดินเผาโบราณนานนับร้อยปี จนเกิดปฏิกิริยาเคมีลึกลับกับแร่ธาตุบนดอยสุเทพ มันมีลักษณะเป็นก้อนแกงข้นๆเคลื่อนที่ด้วยเส้นบะหมี่กรอบที่งอกออกมาคล้ายขาแมงมุม มันชอบแอบไปอยู่ในร้านข้าวซอยชื่อดัง และจะแอบสอยหรือขโมยเครื่องเคียงเด็ดๆ เช่น ผักกาดดอง หอมแดง หรือแม้กระทั่งน่องไก่ชิ้นโตๆ ไปจากชามของลูกค้าที่ไม่ทันระวัง เวฟติมัสไพรม์ ร้อยสิบ ไอ เกิดจากเด็กหนุ่มผู้มีใจรักในการแต่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างสุดหัวใจ เขาทุ่มเทให้กับมันจนไม่สนใจเสียงตำหนิจากแม่และคนรอบข้าง จนในที่สุดแม่ของเขาทนไม่ไหว จึงส่งเขาไปเรียนโรงเรียนประจำ ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก ด้วยหัวใจที่เจ็บปวดและไร้เป้าหมาย เขานอนจมอยู่กับความเศร้าสามวันสามคืน จนตัดสินใจเปลี่ยนความเสียใจเป็นแรงผลักดัน ตั้งใจเรียนให้จบ แล้วกลับมาสานต่องานที่เขารัก หลายปีผ่านไป เขาเรียนจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยข้าวเหนียวแห้ง สาขาความชำนาญรถเวฟ และทำให้ตอนนี้เขามีความรู้ความสามารถกลับมาสานต่องานของเขา เขาจึงใช้ความรู้ทั้งหมด รวมร่างตัวเองกับรถที่เขารัก จึงเกิดเป็นเวฟติมัสไพรม์ ร้อยสิบ ไอ
ลุง เลี้ยงสัตว์อะไรนะครับ
บอมบาดิโร โครโคดิโล
นี่คือเสียงไดโนเสาร์ที่ถูกบันทึกไว้แล้ว ยังไม่มีใครค้นพบ หนึ่ง เกเรซอรัส
ตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ